ที่พักที่โซจึ้งติด glam ใจกลางกรุงเทพ ด้าน wellness เวอร์มากและที่สำคัญอาหารก็อร่อย ไม่อยู่บ้านไปอยู่กันที่ Sindhorn Kempinski Hotel Bangkok Sindhorn Kempinski นะคะ เสิร์ฟอควาเพน่าค่ะอีดอกคือที่อื่นต้องมาดูงานนะคะ ถ้าที่นี่เขาเริ่มต้นน้ำเปล่าเป็นยี่ห้อนี้แล้วอะ
อุ้ยขอโทษค่ะ ก็คือจะออกแบบคล้ายๆกับเรานั่งอยู่ที่กระสวยอวกาศหรือนักบินอวกาศนั่นเอง
ว้าว
ใช่แต่เขาเคลมว่าเหมือนเรากลับไปอยู่ในท้องคุณแม่ที่มีน้ำห่อหุ้มตัวเราอีกครั้งหนึ่ง
จะมาเป็นสปาเหมือนกันไม่ได้นะคะทุกคน ดังนั้นโรงแรมไหนจะทำสปาทำไม่ได้เท่าที่นี่นะคะ ยังไม่หยุดกินเลยค่ะโรงแรมนี้ พนักงานข้างล่างบอกว่าเราที่นี่สามารถมากินแล้วอิ่มได้เลยค่ะ ก็คือไม่เกินจริงนะเรื่องจริงอิ่มได้เลย ห้องกว้างมาก Executive Suite ห้องนอนอันนี้เราเสริมเตียงหนึ่งเตียง แล้วเขาจะมีโซนห้องนั่งเล่นที่แบบโคตรใหญ่ ความพิเศษของที่นี่ก็คือมีระเบียงด้วย สามารถออกไปนั่งได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ insert ห้องให้ดูนะคะ เวอร์จริง กับข้าวมาแล้วค่ะคุณในขณะที่เพื่อนเราแดกกันหมดแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะคุณ
อร่อยมากค่ะปลาอาหลัก
หน้าม้าป่ะคะเนี่ย
หน้ามา
อันนี้เราสั่งเป็นฮาบะ beef อะไรสักอย่างหนึ่งพูดชื่อผิดก็ขอโทษด้วย เพราะว่าลืมไปแล้ว เป็นเซต lunch ชื่อ อร่อยจริง
อืม
ฉันไม่หิววะ
อืมไม่หิว
ฉันไม่หิว กูค่ะ กูหิว กูยังไม่ได้กิน อันนี้นะคะคุณ ซอสมันเลิศอ่ะ
ไก่มันนิ่มด้วยเนาะ แบบดีเลย
สิ่งนี้นุ่มมาก ห้องอาหารที่เราอยู่กันตอนนี้ครับเป็นห้องอาหารญี่ปุ่นห้องอาหารไทย
อืม
afternoon tea คาเฟ่เฉยๆ ห้องอาหารฝรั่งเศสฟอริสก็คืออาหารไทยอาหารเช้า ห้องเดียวกันที่เราจะไปกินเย็นนี้ มี Firefly เป็นบาร์ซึ่งเราก็จะไปเหมือนกันนะคะ เป็นบาร์หิ่งห้อยน้อย ตอนนี้เราอยู่ที่ Executive Lounge นะคะ ที่นี่เนี่ยจริงๆก็คือเขาจะเสิร์ฟทั้งอาหารเช้า เป็น all day snack เป็น afternoon tea อย่างตอนนี้นะคะ แล้วก็จะเป็น evening canapé เป็นค็อกเทลตอนเย็น vibe มันดีมากนะคะ ที่นี่เหมือนเป็น feel แบบห้องอาหารเลิศๆอย่างตอนนี้ที่เรามาเป็น afternoon tea นะคะ ขนมน่ากินมาก แต่ว่าลายมันอาจจะร่อยหรอไปแล้ว เพราะว่าเราอะ <coughs> มาช้า แต่ว่าขนมน่ากินนะคะ ก็มีแบบสโคนเป็นอะไรแบบนี้ มีทีรามิสุแล้วก็มีเลมอนทาร์ตซึ่งขนมเขาก็จะเวียนๆกันนะคะ ส่วนของ all day snack กับเครื่องดื่มอะก็มาทานที่นี่ได้เหมือนกัน นอกจากขนมจะอร่อยนะคะ เชฟหล่อด้วยทุกคน คือ afternoon tea อ่ะคือทุกที่อาจจะมีเหมือนกันนะคะแต่ที่นี่อร่อย จะมาเป็น afternoon tea เหมือนกันไม่ได้ จะเมาให้ฟังว่า สั่งน้ำเปล่าที่เลาส์ของ Sindhorn Kempinski นะคะเสิร์ฟ Aqua Penna ค่ะอีดอกคือที่อื่นต้องมาดูงานนะคะถ้าที่นี่เขาเริ่มต้นน้ำเปล่าเป็นยี่ห้อนี้แล้วอะก็เลยไปสุดทุกอย่างเพื่อนฉันกินสโคนไป8อันแล้วค่ะตอนนี้ Tiger Bread ทำไมถึงเรียกว่าขนมปังเสือ
ลายมันไงเสือดาวป่ะ
ลาย อะไรเสือดาว leopard
หรือเปล่า ไม่รู้อันนี้คิดเอง
sourdough ที่นี่ก็คือกำลังดังใน Delivery อันนี้ก็คือเชฟหล่อใช่ไหมคะก็เลยเดินมาหาเชฟปรากฏเชฟเลี้ยงขนมเสร็จปุ๊บเชฟไปแล้ว แล้วก็ที่นี่มีเติมขนมใหม่นะคะซึ่งขนมใหม่น่ากินอีกแล้วนี่เหมือนจะเป็นบราวนี่กับ madeleine หรือเปล่าน่าจะเป็นอันนี้อันนี้น่ากินมาก นี่
หรือมัน เป็นชื่อเรียกหรือเปล่า
I love this มันเป็นชื่อเรียกเป็นชื่อเรียก อุ้ยอันนี้น่าอีทมาก นี่ค่ะ ตอนนี้เรามาที่คลับอีกแล้วค่ะอีดอก <laughs> ยังไม่หยุดกินเลยค่ะโรงแรมนี้ ช่วงเย็นที่ Executive Lounge เขาก็จะเป็นแบบ Evening Cocktail นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแบบเบียร์เป็นค็อกเทล classic cocktail Signature Cocktail ที่นี่มี Signature Cocktail ให้กิน 2 แก้วนะคะ แล้วก็ลายอาหารคือจัดเต็มมาก คือถ้าเป็นโรงแรมอื่นอ่ะมันก็จะเป็น feel แบบกินขำๆอ่ะ อันนี้ก็คือกินถ้าขำก็คือดั้นนะคะ ถ้ากินขนาดเนี้ย <laughs> ไม่ใช่ขำธรรมดา วันนี้มีเป็นแบบว่าเป็ดซอสส้ม มีแบบทอดมันปลาก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มีหมูสามชั้น สลัด เออ คือเยอะมาก แล้วก็ลายขนมอ่ะ พอๆกันกับเมื่อตอนที่เป็น afternoon tea นะคะ แล้วก็ตัวสลัดกับผลไม้ก็ยังมีคือจัดเต็มจริงๆอ่ะรสอะสับพนักงานข้างล่างบอกว่าเราที่นี่สามารถมากินแล้วอิ่มได้เลยค่ะ ก็คืออีไม่เกินจริงนะเรื่องจริงอิ่มได้เลย อันนี้อร่อยมาก มันบดอ่ะ
หรอคือมันเนื้อเนียนเนาะแต่ว่าไม่ชอบกิน
อืม อืม อันนี้ชอบกินมากหนึ่งสองไป แค่นี้แหละ ค็อกเทลก็ดีนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นในส่วนของ Red Velvet แก้วนี้ก็จะเป็น Pearl de Mer อันนี้เป็นโมฮิโตะนะคะคุณนี่คอนเซปต์ก็คือจะกินให้เมาไปเลย แล้วก็กลับห้องนอน
เป็น warm bed นั่นเอง แล้วก็เป็น
ว้า
hydraulic bed ด้วยที่เราสามารถปรับตามสรีระของลูกค้าได้เลยค่ะ
ว อะไรใหม่
ก็จะเป็นการ scrub ตัวค่ะบนเตียงอุ่น
ๆอืม
อืม
ใช่
อุ่น
ก็จะเป็นเหมือนการช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เลือดไหล
เตียงหยกเย็น
ก็จะใช้น้ำอะค่ะในการทำความสะอาดผิวแล้วค่อยๆ ปรับเป็น jet water ก็คือเหมือนเป็นการนวดด้วยแรงดันน้ำ
อ่าฮะ อันนี้6 shower นะคะคุณโดนไปเลย7อันนี้คือผ่านที่1อันนี้หมายถึงแบบว่าสมมติว่าเป็น hydro นะคะในแพ็กเกจอะก็คือยาวไปเลยหรือว่า
เป็นหนึ่งแพ็คหนึ่งทรี
เลือก
หนึ่งทรีทเมนต์
หนึ่ง
ทเมนต์
ค่ะ
ทรีทเมนต์
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะมุจะอยากทำทั้งวันเลยอะเราไม่แนะนำจริงๆ
อ่า
เพราะว่ามันจะค่อนข้างแบบ
อืม เจ็บตัว
ดีท็อกไปใช่เจ็บตัวไป
อ่า
แล้วก็บางทรีทเมนต์ไม่เหมาะให้สำหรับทำในวันเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมว้าอันนี้สวยมากข้างบนเป็นดาวด้วย
ใช
ใช
เลิศเลิศ
่
่
เลิศอันนี้เป็น flotation
ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เหมือนให้เราทำสมาธิให้อยู่กับตัวเองในการลอยอยู่ในน้ำนะ
ปกติ float อ่ะมันต้องกั้นหายใจมันเลยมันถึงจะ float แต่อันนี้ไม่ต้องปกติเลยลอยได้เลย
ไม่ต้องใช้ปกติลอยได้เลยเพราะว่าตัวเรือจะพยุงตัวเราให้ลอยขึ้น
อ๋อ <coughs> เลิศ
มันเป็นเกลืออะไรนะคะ
เป็นเกลือ Epsom salt Epsom salt จะเป็นเกลือบริสุทธิ์ที่มีแมกนีเซียมสูง ตัวแมกนีเซียมเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อได้ด้วย แล้วก็ลดตะคริวแมกนีเซียม
อืม อะไรใหม่
อะไร ต่อมาก็อะไรใหม่ๆอีก
ๆอันนี้เป็น
<laughs> ก็จะเป็น Detox Circuit ค่ะ
อ่า
ทรีทเมนต์นี้มี 3 ฐานคล้ายกับจากุซี่เลยค่ะแต่
ค่ะ
hydro bath อะค่ะจะมีน้ำพุ่งใส่ตัวเราทั้งหมด
อุ้ยเยอะ
ใช
เลย
มาก
ทั้
่
เอ้ยมัน
งแผ่นหลัง ทั้งแขนและขาและปลายเท้า ถ้าจากุซี่เขาจะเป็นแค่บางจุด
อืม ใช่อันนี้เยอะอันนี้คือทั้งตัวแล้วว่ะอันเนี้ย
นะคะแต่ ทั้งตัวเลยค่ะ
เออ
แช่ใน hydro bath ประมาณ 10-15 นาทีเพื่อคลายกล้ามเนื้อก่อนนะคะ
อืม
จากนั้นพี่ therapist จะพาเรามาที่ฐานที่ 2 ค่ะ อันนี้จะเรียกว่า
ฐานที่สอง เก็บอาซี
dry float เมื่อสักครู่นี้เป็น float เฉยๆ อันนี้คือ dry float ก็คือนอนในน้ำเหมือนกัน
อืม อ่
แต่ไม่
แต่ว่า
า
เปียก
ไม่เปียก ใช่
อ๋อแต่คือข้างล่างเป็นน้ำ
เป็นน้ำค่ะ ตอนที่เครื่องทำงานเขาจะ
อู้
drop ลงไปข้างล่างนิดนึงเพื่อให้เรา
มันจะ
อืม
อยู่ใกล้น้ำใช่
สูบลงไปแบบ
แล้วก็ห่อ
นี้
เลิศ
หุ้มเราด้วยน้ำนะคะเขาเคลมว่าเหมือนเรากลับไปอยู่ในท้องคุณแม่ที่มีน้ำห่อหุ้มตัวเราอีกครั้งหนึ่ง
ช้าง
แล้วก็ฐานสุดท้ายค่ะ ที่ therapist จะพาเรามาล้างตัวค่ะ
อ่า
ด้วย Scottish shower ก็คือให้เรายืนอยู่ที่ฝั่งนู้นได้เลย แล้วพอยิง
ยิงเหรอ ยิง
ยิง
เลิศ อ๋อเป็นแบบ water gun ตรงนี้
ใช่จริงๆก็
ใช่
สงกรานต์นะคะ
คือถอดออกมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนั่งสงกรานต์ใช่ค่ะ
เออ
ถอดออกมา
ถอดออกมาได้
เออ
เนี่ยแล้วก็ยิงไปตามจุด
แล้วก็
อ่าฮะที่เรา
ใช่
ที่เขารู้
พอกโคลนไว้อ่
ใช่
ใช่
ค่ะคลาย
า
เป็นจุดกล้ามเนื้ออะไรแบบนี้
กล้ามเนื้อใช่หรือบางคนที่เป็นนักกีฬาหรือเล่นกล้ามมาอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่นวดอะค่ะเขาจะคลายกล้ามเนื้อกล้ามเขาจะเสียหายเขาก็จะแบบใช้น้ำเนี่ยแหละค่ะได้ทั้งแรงแล้วก็ได้ความนุ่มนวลของน้ำด้วยในการแบบกดจุดยืดเส้นให้เขานั่นเอง
อ๋อเหรอ อืม อ่า แสดงว่ามันไม่ได้แบบแรงแบบทำให้เจ็บตัวมันไม่ได้ขนาด
ไม่ได้ใช่
ปรับได้
นั้น
ไม่ได้
แหละ
อ่
ขนาดนั้นเขาจะ
เนี่ย
า
มีปรับแรงดันได้ lymphatic treatment เครื่อง balancer ค่ะจะช่วยในเรื่องของการ drain น้ำเหลือง โดยเขาจะใช้กระแสไฟฟ้านะคะในการกระตุ้น ถ้าเป็นตัว lower ก็ตั้งแต่ข้อเท้าจนถึงช่วงเอวเลย เพราะว่าต่อมน้ำเหลืองของเราอยู่ที่ช่วงสะโพก ถ้าเป็นตัว upper ก็คือจะเป็นการ drain ตั้งแต่ช่วงข้อมือค่ะ จนถึงช่วงตัวทั้งหมดนี้เลย
จัดเต็มเวอร์นะเออไม่ใช่สปาแบบ
เห็นไหมบอกแล้วว่าต้อง ไก่
จะมาเป็นสปาเหมือนกันไม่ได้นะคะทุกคนดังนั้นโรงแรมไหนจะทำสปาทำไม่ได้เท่าที่นี่นะคะ
เหมือนกันไม่ได้
แล้วก็จะมีห้องฮัมมัมค่ะ
รู้จักฮามัมไหมเจ๊
ทำไม่รู้จักทำ แม่เหรอฮัมแม่มัมแม่ลูกฮัมมัม
ถ้าเป็นภาษาของทาง Middle East จะแปลว่าห้องน้ำหรือห้องอาบน้ำค่ะ ต่างประเทศหรือที่ Middle East เขาจะเป็นเหมือนห้องที่ให้สาวๆที่พวกฮียาบอะค่ะ ไปพบปะกันในการถอดชุดแล้วก็ผลัดกันอาบน้ำเป็นการพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ถ้าเป็นในฝั่งของราชวงศ์ก็คือให้ เจ้าหญิงอะค่ะให้นางสนมอาบน้ำขัดตัวให้
อืมอืม
ทรีทเมนต์นี้เราก็เลยทำเหมือนเป็นลูกค้าค่ะเป็นคลีโอพัตรา
อ่า
ที่มี therapist ชาวโรขัดตัว scrub ตัวให้อะไรอย่างนี้
ซึ่งเราจะเลือก therapist เป็นผู้ชายนะคะ จะมาเป็นเตียงนวดเหมือนกันไม่ได้
อันนี้คือเตียงนั่งพักผ่อน
ใช
เออ่
อุ้ยขอโทษค่ะ ก็คือจะออกแบบคล้ายๆกับเรานั่งอยู่ที่กระสวยอวกาศหรือนักบินอวกาศนั่นเอง
ว้าว
ใช่เตียงเนี้ยก็คือเหมือนให้เราพักผ่อน ในช่วงของกล้ามเนื้อ แล้วก็ตัวที่เป็นกระดูกแล้วก็ช่วยในเรื่องของเลือด
สบายมาก อันนี้มีเตียงอย่างขายอย่างเดียวไหมคะ <laughs> กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะคะ คือที่แรกจะไม่ถ่ายอะไรเลยโรงแรมเนี้ย กูถ่ายไม่หยุด ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องอาหารเรามากินอีกแล้วนะคะ Flourish ซึ่งเขาจะเป็นแบบ all day dining ซึ่งพรุ่งนี้เช้าเราก็จะกินข้าวเช้าที่นี่เหมือนกัน แต่ว่าตอนเย็นน่ะอาหารไทยเขาเลิศเธอ อย่างอันนี้นะคะ ก็สั่งเป็นเส้นใหญ่ผัดกะปิเห็นไหม แล้วก็อันนี้เป็นดอกขจร ผัดวุ้นเส้นใส่กุ้งกับแหนม
ขออนุญาตนะคะจะเป็นส้มตำข้าวมันหมูฝอยนะคะ จะเสิร์ฟพร้อมกับตัวหมูฝอยแล้วก็เป็นข้าวผัดเป็นข้าวมะขาวนะคะ
มีอะไรแบบนี้หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอีสกันดีกว่า
ต้องการข้าว มันเข้มข้นมาก
อร่อยอ่ะ แต่นี่จะบอกว่าแบบเหมือนเมนูเขาก็เป็นพวกแบบเหมือน feel คล้ายๆพะแนงหรือเป็นเมนูเนื้อไก่สะเต๊ะอะไรเงี้ยเขาก็มีเหมือนกันที่เนี่ย แต่ว่าเรากินไม่ไหวแล้วนะคะว่านี่เป็นมื้อที่ 6 ของวันแล้ว แต่ก็ยังการันตีว่ารสชาติดี
ชอบอันนี้สิ
อีดอกก็เชียร์ให้กูแดกแหนมทอดอยู่นั่น มึงแล้วกูงงมาก คือเขาให้วุ้นเส้นมานิดเดียวอะแล้วแหนมกุ้งอะไรเงี้ยคือเยอะมาก
ส้มตำแบบ
ฉันว่าส้มตำก็อร่อย แต่แค่มันไม่ใช่แบบเผ็ดหรืออะไรเงี้ย
มันแซ่บ มันไม่ใช่ส้มตำแบบร้านแบบอีสาน มันเหมือนตำไทย
ตำไทยชาววัง วังไหนก็ไม่รู้ค่ะ แล้วก็ข้าวมันนะคะ ข้าวมันเขาก็อร่อย อันนี้คือจะบอกว่าตอนที่ก่อนจะมาที่นี่ใช่ไหมทุกคนจะแบบว่ามึงกินไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แบบเราจะกินกันไหวเหรอมึงอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็คือ ยอม <laughs> แดกแทบจะแดกจาน ดอกขจรคือหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าพวกกูแดกหมดแล้ว ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่บาร์ของแรมนะคะ จะชื่อบาร์หิ่งห้อยนะคะ Firefly นี่ ออกมา ซึ่งที่นี่ก็จะเป็นแบบ ติด 50 Best Bar ด้วยนะคะ ทั้งปี 2024 2025 นะคะคุณ เครื่องดื่มเขาก็จะแบบเลิศๆทั้งนั้น แต่ว่าวันนี้ที่สั่งมาเป็น 3 เมนูนะคะ อันนี้ของเราจะเป็นมาลายา เป็นอันนี้ แล้วก็คุณเพื่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น signature เหมือนกัน อันนี้เป็นแบบ Elegant Lady in Red ด้วยนะคะ คือตอนเสิร์ฟมันจะมี
Signature
bubble ตรงนี้ แต่ตอนนี้ก็คือ bubble ไปแล้ว อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้
ตัวว่าอะไร gimlet อะไรสักอย่าง
Grim Gimlet Guava อะไรเมื่ออันนี้นะคะ อ่ะแล้วก็ที่นี่เมื่อกี้มีดนตรีสดด้วยนะ เป็นแบบแจ๊สซึ่งร้านอ่ะ มันไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะแก มันมีโซนข้างใน มันมีโซนข้างนอกที่นั่งเขาเยอะอยู่นะคะที่นี่ แล้วก็วันนี้เรามากันแบบ walk in เลยไม่ได้จอง เลิศ ขอตัวไปกินเหล้าอ่ะนะคะ แล้วก็ร่ำลากันไปคืนนี้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เช้า good night ทีแรกปิดคลิปไปแล้วนะคะ แต่ก็เปิดคลิปอีก เพราะว่าเขา turn down ให้ค่ะคุณดอกช็อกโกแลตโรงแรมอื่นนะคะ ต้องมาดูอีกแล้วค่ะ อันนี้คือช็อกโกแลตเนื้อออกไหมมันจริงจังอ่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะแบบมีเมนูหมอนให้อะไรแบบนี้ อยากจะได้หมอนแข็งหมอนอ่อน แต่ก็คือเรายังไม่ได้ลองนอนเตียงเลยนะคะ วันนี้เลิศเกินนะคะ เอาเป็นว่าสมฐานะคะ turn down อ่ะชีก็จะมาเคลียร์ห้อง แล้วชีก็จะมาเปิดเตียงแบบนี้ อันนี้คือ turn down หรี่ไฟพร้อมหลับ อันนี้คือถูกต้องนะคะ
Welcome amenity
เว้ยอันนี้เพิ่งเห็นเหมือนกันนะ welcome amenity คือเวอร์มากอีกแล้ว 3 4 ไปนอนแล้ว Morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหารเช้า คือมาโรงแรมนี้เรายังไม่หยุดแดกเลยนึกออกไหมตื่นมาเราสามารถกินได้เลยอะอาหารเช้าก็เสิร์ฟที่ห้องอาหาร Flourish เมื่อวานที่เรามากินอาหารไทยตอนเย็นนะคะ ซึ่งรายอาหารที่เนี่ยครบเครื่องผลไม้อีมี 12 อย่างนึกว่าตลาดนะคะ 12 อย่างนี้ไม่รวมแบบองุ่นมะพร้าวไม่รวมคือผลไม้เลย 12 อย่าง พวกแบบแก้วมังกรลำไยอะไรเงี้ย แล้วก็ลายของคาวอย่างโซนอาหารอินเดีย โซนอาหารเอเชีย ข้าวผัด ผัดซีอิ๊วอะไรเงี้ยติ่มซำมีครบนะคะ egg station เลิศเลิศมีเมนูไข่ให้เลือกเยอะมาก แล้วก็จะมีพนักงาน service ตลอด เดินมาถามว่าอยากกินอะไรไหมเดี๋ยวไปสั่งมาให้อะไรเงี้ยคือเลิศเกินคุณนะ ก็คือเป็นอาหารเช้าอีกที่ที่ประทับใจนะคะ อีนี่น่ากินมาก อีไก่มิโซะเอ้ยเป็ดเอ้ยไก่ เปิดมาเยอะมากอะแบบนี้
เปิดมาอลิสบอกว่าปูแดก10ขา ต้องทานด้วยกันสิคะ
คือ โรงแรม
ไปทานให้อร่อยอยู่แล้ว
ต่อผู้ชายแต่เช้า
ไม่ได้พูดต่อหน้าค่ะ
คือมะพร้าวอ่ะเขาเสิร์ฟให้แบบนี้ใช่ไหม แล้วเขาก็จะมีแบบโลโก้น่ารักแบบเนี้ยเมืองแล้วคืออีฝรั่งอ่ะชีชอบมะพร้าวมากนะคะ เคยมีลูกค้าเคยแดกเพื่อเล่าให้ฟังว่าเหมือนสวนน่ะนึกออกไหมกินเป็น10 ลูกนึกว่ามีสวนมะพร้าวเกิดขึ้น ยกนครชัยศรีมาไว้ที่นี่
กำลังใจมากคุณทานไปเลยค่ะคุณทานให้ทาน
แล้วมันมีเคสแบบนี้เคสที่แบบว่าต่อให้รายอาหารเยอะแค่ไหนอ่ะมันจะมีคนบ่นว่ารายอาหารไม่วาไรตี้คือมีเยอะมากแล้วนะอันเนี้ยอีดอกมีแบบข้ามทวีปแล้วว่าอันเนี้ยอาหารเช้ามันมีเป็นแบบหลายทวีปใช่ไหมคือถ้าไม่หลากหลายอ่ะมันอาจจะต้องเป็นในส่วนของข้าวเหนียวหมูปิ้งมึงเชื่อไหมโรงแรมเนี้ยไม่มีข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ไม่วาไรตี้
เออคือแล้วลูกค้าคนนั้นน่ะอาจจะแบบอยากแดกข้าวเหนียวหมูปิ้งพอดีก็เลยบ่นว่าอาหารเช้าไม่หลากหลาย
แล้วมึงจะมาแดกข้าวเหนียวหมูปิ้งที่โรงแรม
<laughs> มันมีจริงแต่มันมีจริงเออหรือว่าแบบสมัยก่อนจะแบบว่าเมื่อก่อนอะร้าน breakfast ตามโรงแรมอะจะไม่ค่อยมีน้ำเต้าหู้
อืม
เอาละไม่มีน้ำเต้าหู้หรอที่เนี้ย อาหารเช้าไม่หลากหลายเลยแต่คือมีทุกอย่างมี 16น้ำ
ยกเว้น ยกเว้น
<laughs> ยกเว้นน้ำเต้าหู้ แล้วลูกค้าก็ complain ว่าอาหารเช้าไม่หลากหลายเลย เมื่อกี้สั่งอาซาอิโบมาพนักงานบอกว่ามา portion เล็กๆ ใหญ่มากใหญ่กว่าขวดถ้วยก๋วยจับยวนอีกอะ นี่แล้ววันนี้แบบ Noodle of the day นะคะเป็นก๋วยจับยวนแบบนี้ก๋วยจับยวนแบบนี้นะคะคุณอาหารเช้า love แล้วเขาทำจริงจังอะจริงจังหมายถึงแบบว่าสมมติว่าฉันอยากมีข้าวผัดก็ต้องเป็นข้าวผัดที่ดีอะไม่ใช่ว่าทำ
ข้าวผัดหมูแดง
ข้าวผัดหมูแดงนะคะที่นี่แบบฉันอยากจะมีไก่ย่างก็ต้องเป็นแบบไก่ย่างที่ดี
ซอสมิโซะ
ไก่ย่างซอสมิโซะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบโบโบเบเบ้ไก่ย่างอะไรไม่ได้กะกินอิ่มแทนเย็นเลยมั้ง
อืม
คือของมันเยอะอะเนาะ pastry เมื่อกี้ไปดูมา
อืมอืม
พวกขนมปังอะขนมมันก็ทำเกิน
อืม
คือถ้าเป็นที่อื่นมันก็คงแบบ Danish หนึ่งครัวซองหนึ่งอะไรเงี้ยอันนี้คือมันเยอะแล้วมันดูน่ากินอะไรเงี้ย
ใช่ อืม อืมเราจะบอกว่าครัวซองไปชิมนะอร่อย อืม
เห็นไหมลูกเล่นเขาเยอะที่เนี้ย
แดกทุกอย่าง
shooter shot อะพวกแบบน้ำผลไม้ใช่ปะถ้าเป็นโรงแรมอื่นอะก็อาจจะมีแบบอย่างหนึ่งสองอย่างดอกอันนี้คือยกไล่มาแล้วนะคะตรงข้างหน้าอะไรเงี้ย shooter shot ไปดูได้เนี่ยน้ำผลไม้คือเลิศเยอะเหมือนกันข้าวเหนียวมะม่วงค่ะแดกมะพร้าวกี่ลูกละคะ
สอง ว่าจะเอา10ก็ยัง
น่ากลัวมาก ไม่หวานมาก นัวนัว ตอนนี้เราออกจากโรงแรมมาแล้วนะคะมาอยู่กันที่ทรงวา
ตอนแรกอะ อัพโหลด 4K
ด เรื่องมันเป็นแบบนี้คอมก็ซื้อใหม่กล้องใหม่ค่าทริปใหม่ๆจ้างคนอื่นตัดไม่รู้ว่าได้อะไรอันนี้เหมือนกัน
เดี๋ยว
ทำเอาสนุก
ทำไปก่อน
<laughs> ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทรงวาดมีร้านเครปเปิดใหม่นะคะชื่อร้านอะไร
โค
โค
โคเครป
โคเครป
บ้านเกาะ
กูก็อ่านเกาะกูอ่านโคทีแรก
เกาะอะไรมันเกาะอะไร
และร้านเครปที่เปิดใหม่นะคะตกลงเราได้ข้อสรุปแล้วว่าเขาชื่อว่าร้าน
โค
โค
โคโคคอน
เครป
หยา
ทรงวาดนะคะเพราะว่าหุ้นส่วนกับเจ้าของสูตรน่ะชื่อชาลีโค
อันนี้เลยเหรอ
ก็เลยตัดชาลีออกเหลือโคแซ่โค
แซ่โค แซ่โค
คุณคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกคะเรื่องตอแหลอยู่แล้วค่ะพูดไปเรื่อย
เจ้าจี้มันไม่มีอะไรเรื่องจริงนี่
แต่อ่านว่าโคในเรื่องจริงนะ
อ่าใช่
เพราะว่าอะไรทุกคนอ่านว่าเกาะหมดกูนึกว่าแบบสูตรจากสมุยที่แรกอะ
ใช่ป่ะตอนแรกนี่อ่านว่าอะไรโก้
โกโก้ <laughs> ทุกคนมีแม่คนเดียวโกโก้
ใช่ เมื่อกี้ทำอะไรคะเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ได้ทำอะไรไม่เลอะ
เฮ้ย
ไม่เลอะ
เหี้ยไม่เลอะ นี่ จะเป็นกระจ่างชัดเจน
ไม่ทีแรกไม่ได้เลอะขนาดนี้ไม่ได้ทำ
ยังไงนะ
เมื่อกี้เขาเดินมาถามว่าอร่อยไหมครับเงี้ย ตึง ตึง ตึงกูจะบ้ามันแดกเหมือนไม่เคยแดกข้าวสามารถไปดูเมื่อเช้าได้นะคะว่าแดกอะไรไปบ้างพายุเหมือนกันจะเป็นแบบนี้นะคะคุณ
โรงแรมใจมากคุณพาไปเลย
ยังไม่เลิกแดกเลยตั้งแต่มากรุงเทพน่ากลัวมากตอนนี้เราย้ายร้านกันแล้วนะคะที่เมื่อกี้เราอยู่ทรงวาดใช่ไหมก็เดินมาหน่อยหนึ่งตอนนี้อยู่กันที่บัฟฟี่แบร์ซึ่งร้านนี้เนี่ยปีที่แล้วเขาสร้างเรื่องมากเพราะว่าเขาไปเปิดถึงรัชดาเป็นรัชดาแบบในหลืบอะแต่คนระเบิด
เป็นบ้านแบบเล็กมากๆซึ่งในร้านมีประมาณ4โต๊ะ
โต๊ะน้อยกว่านี้โต๊ะน้อยกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
แต่
แต่ว่าไม่ต้องมานะคะเพราะว่าเหลืออีก8 วันเพราะว่ากว่าจะ on
กว่าจะ on ก็คือร้านปิดไปแล้ว
ใช่ไปแล้วใช่เหลืออีก 8 วันเป็น pop-up
เพราะมันเป็น pop-up ไงเป็นแบบร้านคาเฟ่หมี
แอบกระซิบว่าเดี๋ยวจะมี pop-up อีกรอบปลายปีฝากติดตามกันด้วยนะคะบับบี้แบร์
มี นี่อันนี้เป็นชิฟฟ่อนช็อกโกแลตชิฟฟ่อน
ใช่ อันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก เนี่ยกูยังไม่เคยกิน
แต่ว่าพูดว่าอร่อยมาก
อร่อยมากยังไม่เคยกินอันนี้เป็น
กาแฟลาเต้
นี่ส้มจีส้มจีส้มเอย
ใช่
ตอนที่อยู่รัชดากินอันนี้นี่
นี่เป็นขนมปัง
ใครที่จะตามมาคาเฟ่นี้ก็บอกเลยว่าไม่น่าทัน <laughs> ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ on แสดงว่าคาเฟ่นี้ pop-up นี้ปิดไปแล้วนะคะคุณกินได้เลยนะ
ปิดไปแล้ว อืมเอาเลย จ่อหัวน้องไปเล
อย่าไม่โดนอย่าใส่ความ
ย
ใครที่ชอบช็อกโกแลตนะก็คือถูกต้องมันไม่ได้ขมมันไม่ได้หวานมันนัวอร่อย
ใช่ ก็ต้องให้เขาละช็อกโกแลตเพราะว่า
เรื่องช็อกโกแลตต้องให้เขา
partner เขาคือ Choco Project เป็น
ช็อกโก
I love ช็อกโกแลตสุดๆภายในร้านจะเป็นแบบนี้นะคะดู เออ
ความลำบากของสาขานี้ก็คืออีดอกเดินขึ้นบันไดมาค่ะหน้าร้านว่าหายากแล้วใช่ไหมมึงต้องมานะเดินขึ้นบันไดอีกคือร้านนี้มึงต้องตั้งใจมานะคะไม่ใช่ว่าแบบเดินเดินมาอุ๊ยน่ารักแล้วแวะเลยไม่
เออมีเดินเลือดออกเลย นี่
น้องขาหักเลยอีดอก
เออ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Executive Lounge อีกแล้วนะคะอีดอกคือมหกรรมแห่งการกินได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็น evening cocktail ใช่ปะมันก็จะมีอาหารใช่ปะลาซานญ่าลาซานญ่าแบบลาซานญ่าจริงๆอ่ะแบบจริงจังอะไรเงี้ย
บอกแล้วอร่อยมาก
มีลาซานญ่าไม่เท่าไหร่ Soup of the day เป็นแกงเขียวหวานกุ้งใช่ไหมเสิร์ฟกับอะไรข้าวสวย กูไม่เคยเจอคลับที่ไหนที่เสิร์ฟเป็นข้าวอ่ะกับข้าวอะไรเงี้ย แล้วแบบว่าของหวานนะก็คือของหวานก็คือจัดเต็มเหมือนเดิมคือสมมติว่า
อืม
turn เป็นช่วงคานาเป้อะถ้าเป็นคลับที่อื่นอะของหวานจะไม่มีเลย
อืม
เพราะว่าเป็น afternoon tea ไปแล้ว
อืม
แล้วคือเหมือน afternoon tea อะลายอาหารอะก็เป็นอย่างหนึ่ง พอเป็นตอนเย็นอะที่เป็น evening อะ turn ของหวานไปอีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยเนี่ยวะรู้สึกว่ามันเลิศอะที่เนี้ย มหกรรมการแดกยังไม่จบนะคะ กับโรงแรมนี้ ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารฝรั่งเศสเหรอ ฝรั่งเศสไหม
French Mediterranean
French Mediterranean นะคะ กับ Bistro de la Mer ห้องอาหารริมทะเลสาบ ใครรู้ว่าแปลว่าอะไรก็บอกเลย เพราะว่าอันนี้คิดไปเองว่าน่าจะแปลว่าริมทะเลสาบ จะเห็นวิวเมืองนะคะ อยู่ข้างหลังอันนี้ก็บรรยากาศดี แล้วก็พบคนเมาหนึ่งอัตรานะคะ อยู่ตรงนี้ ตกลงว่า Bistro de la Mer แปลว่าร้านอาหารริมทะเล เมื่อกี้กูบอกว่าอะไรนะ ริมทะเลสาบ
ริมทะเลสาบด้วยไม่ใช่ทะเลธรรมดา
แล้วถ้าทะเลสาบมันอะไร Il Mare เหรอ Il Mare ทะเลสาบ
แล้วทำไมเจรู้อ่ะ
Mare น่าจะเป็นชื่อหนัง something อะไรเงี้ย
อ๋อ
ถ้าเป็นร้านอาหารนะเขาก็จะเสิร์ฟแบบเป็นพวกขนมปังมาให้กินก่อนเป็นแบบว่า feel รองท้อง feel เรียกน้ำย่อย
เรียกน้ำย่อย
feel อะไรแบบนี้ถ้าเป็นอาหารอิตาเลียนอ่ะขนมปังก็จะเป็นพวกแบบเขาจะเรียกว่า focaccia อะไรเงี้ยสักอย่างมาแล้วนะคะ อันนี้เป็น mussel เป็นหอยแมงภู่หอย mussel อ่ะ ไม่ใช่กล้ามเนื้อ กิน mussel ค่ะกล้ามเนื้อ
แล้วเสิร์ฟไปเลยพวกของ
อร่อยได้เร็วอยู่นะนึกว่าจะนานกว่านี้ หมูสับเองแล้วก็เสิร์ฟกับ mashed potato อันนี้หมูแบบมึงหอมมาก อันนี้เป็นแบบเหมือนเขา smoke หมูมา อร่อย กูว่า mashed potato ที่นี่มันต้องเวอร์มากแน่เลยอ่ะ
อาชิม
เป็น special drink จากทางห้องอาหารนะคะ เป็นพีชลิ้นจี่
ใช่แบบ
ไซรัปอร่อยอร่อยอร่อย เป็นแบบม็อกเทลเลิศเลิศหลังจากที่เรากินคาวไปนะคะ ตอนนี้เรากินหวานและ อันนี้จะเป็นเครป ซูเฟล่ไม่ใช่ ซูเซ เครปซูเซ มีเครปนะคะ แล้วก็มี madeleine อันนี้ให้
ซอส
หุยอร่อยมากเอาอย่าง
ยัง
สดชื่นเหล้ามีเหล้าไหมน่ามีเหล้านะ
มีเหล้าไหม อุ๊ย
แกนแมเนีย
เป็นขี้เหล้าตัวจริง
ที่เหล้าตัวจริง อร่อย แล้วมันเป็นห้องอาหารที่ถูก underrate นะคะที่เนี้ย เพราะว่ามันแอบหายากเนาะที่เมื่อกี้เราเมาส์กันว่ามันต้องขึ้นมาชั้น 19 มันเป็นแบบมันเล็กมันอะไรอย่างเงี้ย แต่มันอร่อยนะคะคุณซูเซ
ส้มเหรอ
นี่ค่ะ
ส้ม
ต้ม
ไม่ชอบเหรอ
ไม่ชอบถ้าไม่ใช่ส้มที่เป็นส้มจริงๆอะ อะไรที่ผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากส้มมากูไม่ชอบ
กินติมไหม
กูรู้สึกว่ามันเมา
เฮ้ยแมดลีนอร่อยอ่ะ
จริงๆกูชอบกินส้มที่เป็นลูกๆเช่นนมเปรี้ยวดัชมิลเงี้ยฉันก็ไม่กินรสส้ม
อ่ะงั้นเธอกินอันนี้
โยเกิร์ตรสส้มก็ไม่กิน
อืมไม่ชอบรู้สึกมันเมา
เฮ้ย อันนี้อร่อยอ่ะอร่อยอร่อยเลยแมดลีนอร่อย morning นะคะทุกคน อันนี้เป็นการ morning รอบที่ 2 แล้วนะคะ เพราะเมื่อกี้ลืมอ่ะ เมื่อวานเรามีเมาส์กันเรื่องอาหารเช้าใช่ปะบอกว่าเหมือนแบบอาหารเช้าไม่หลากหลาย เพราะว่ามันไม่มีของที่เราอยากกิน แกเข้าใจปะเวลาลูกค้า complain อะไรเงี้ย ซึ่งเมื่อวานอะไก่ย่างมิโซะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าบางคนอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งแล้วไม่มีไง ก็เลยด่าว่าอาหารเช้าไม่หลากหลาย วันนี้เขาก็เลยมีข้าวเหนียวหมูปิ้งมาให้นะคะ พร้อมกับข้าวเหนียว Noodle of the day ก็จะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย วันนี้ก็จะเป็นแบบผัดหมี่โคราชนะคะ วันนี้มีไข่ที่สั่งมาเป็น
เออไอสลัดมันอยู่ตรงไหนนะลืม
ออนเซน น่า eat มาก เป็นอาหารเช้าที่จัดเต็มมากนะคะ เดี๋ยวขอ eat ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ check out กันแล้วนะคะทุกคน ก็เป็นการมาเที่ยวกรุงเทพแบบ so glam so ไฮโซสุดๆนะคะ เพราะว่าโรงแรมดีมากสำหรับ Sindhorn Kempinski นะคะ ซึ่งเหมือนแรกเริ่มเดิมทีชีจะเป็นแบบ wellness hotel ใช่ไหม สปาเวอร์มากที่เนี่ย แต่ที่เวอร์กว่าก็คือห้องอาหารเนาะ ห้องอาหารอร่อย อร่อยทุกห้องนะคะ อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น อาหารฝรั่งเศสนะคะ ก็สมถาสมราคา ราคาแรงก็ต้องตอบแทนกันด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาก็แบบมีคาเฟ่อะไรเงี้ย ร้านเบเกอรี่ข้างล่างอ่ะที่เป็นคาเฟ่อ่ะก็ราคาไม่แรงอร่อยด้วยนะคะ กาแฟก็แก้วละ 140 บาท ราคาแบบคนกรุงเทพนะคะคุณ ไปแล้วเดี๋ยวทริปหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย